คุณกำลังรับฟัง MEA Station Podcast
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MEA Station Podcast ครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้อยู่กับ ดี เจ ออฟ วรพจน์ ชิชูศักดิ์ รับหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ให้กับเพื่อนๆพนักงานได้รับทราบกันนะครับ สำหรับข่าวแรกในวันนี้ครับ เป็นข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ซึ่งก็ขอเชิญชวนสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับร่วมรับฟังการบรรยายเรื่องลงทุนอย่างไรให้ปังในยุค New Normal นะครับ สำหรับการบรรยายในครั้งนี้นะครับ บรรยายโดยคุณกวีชูกิจเกษมนะครับ วิทยากรจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ขอเชิญสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งทั้งสองกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะจัดขึ้นในวันพุธที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกานะครับ ณ ห้องสัมมนา สอง และ สาม นะครับ ชั้น สิบสอง เอ อาคารวัฒนวิภาค เอ็ม บี เอ สำนักงานใหญ่คลองเตยครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ พร้อมกับกำหนดการนะครับ เพื่อนๆพนักงานสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เอ็ม บี เอ Smart Office ครับ และแอปพลิเคชัน เอ็ม บี เอ Connect นะครับ หรือจะโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองจัดการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับ ฝ่ายการเงินชั้น หก เอ็ม บี เอ ที่ทำการเพลินจิตครับ โทรศัพท์ เจ็ดศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ห้าเก้า ครับ หรือ เจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่หกเจ็ดเจ็ด ครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับ ซึ่งเป็นข่าวที่อยากจะแจ้งให้กับพนักงานทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจอยากจะเรียนต่อปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับ ต้องไม่พลาดข่าวนี้ครับ ซึ่ง เอ็ม บี เอ ของเรานะครับ ก็มีทุนการศึกษาดีๆนะครับ สำหรับคน เอ็ม บี เอ นะครับ ซึ่งใครอยากเรียนต่อปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับข่าวนี้ทุนการศึกษาดีๆสำหรับคน เอ็ม บี เอ นะครับ ซึ่ง เอ็ม บี เอ นะครับ ก็ได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ พิจารณาให้ทุนพนักงานศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับทุนปริญญาโทนะครับ ก็จะมีสาขาวิชาพลังงานนะครับ ปีละ สาม ทุน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีสาขาวิชาสารสนเทศการสื่อสารและเทคโนโลยีครับ และในส่วนของทุนระดับปริญญาเอกนะครับ ก็จะมีสาขาวิชาพลังงานนะครับ ซึ่งให้ปีละ หนึ่ง ทุนนะครับ ซึ่งแต่ละทุนและก็แต่ละระดับปริญญานะครับ ก็จะมีรายละเอียดซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ เอ็ม บี เอ Smart Office ครับ หรือแอปพลิเคชัน MEA Connect นะครับ หรือจะโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายฝึกอบรมครับ คุณสาธิดาครับ โทร เจ็ดศูนย์หก ห้าสี่ห้าสาม หรือ ศูนย์แปดหนึ่ง หกสองสอง แปดหกหนึ่งศูนย์ ครับ มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆพนักงานนะครับ ได้รับทราบข่าวเกี่ยวกับคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะครับ หรือว่าคอนอรอนะครับ เห็นชอบให้มีการจัดตั้งบริษัทลูกของ เอ็ม บี เอ นะครับ วันนี้ครับจึงอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพนักงานนะครับ มาร่วมชมนะครับ รายการถามตรงตอบตรงล้อมวงคุยนะครับ episode ที่ห้านะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนจัดสรรบุคลากรในบริษัท เอ็ม บี เอ Smart Energy Solution จำกัดนะครับ ซึ่งบริษัทดังกล่าวนะครับ ก็จัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินธุรกิจเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับการให้บริการและให้คำปรึกษาการออกแบบติดตั้งบำรุงรักษาและลงทุนด้านการบริหารจัดการระบบพลังงานทดแทนนะครับ ซึ่งบริษัทนี้นะครับจะมีการวางแผนและการจัดสรรบุคลากรอย่างไรนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถติดตามรับชมรายการถามตรงตอบตรงล้อมวงคุย episode ที่ห้านะครับ มาฟังแนวทางและการวางแผนนะครับ จากท่านผู้ว่าการกิรพัฒน์นะครับ เพื่อนๆพนักงานนะครับ สามารถติดตามรับชมรายการถามตรงตอบตรงล้อมวงคุย episode ที่ห้านะครับ เกี่ยวกับการวางแผนและจัดสรรบุคลากรให้กับบริษัท เอ็ม บี เอ Smart Energy Solution จำกัดนะครับ ได้ทางเว็บไซต์ เอ็ม บี เอ Smart Office ครับ หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม บี เอ Connect ครับ นอกจากนั้นแล้วก็สามารถติดตามรับชมได้ทาง เอ็ม บี เอ ที วี ครับ และ YouTube Channel นะครับ เอ็ม บี เอ Multimedia ครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายในวันนี้ครับ กับกิจกรรมที่จะเชิญชวนเพื่อนๆพนักงานนะครับ มาร่วมสนุกตอบคำถามเกี่ยวกับการกำกับดูแลกิจการที่ดีขององค์กรเรานะครับ ในกิจกรรมที่ชื่อว่า Have a Good Day กับฝบสนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้เลยครับ
Have a good day กับฝบส.
สำหรับ Have a Good Day กับฝบสสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังคงเป็นเรื่องของโมเดลนะครับ ที่ชื่อว่า Strong นะครับ จิตพอเพียงต้านทุจริตครับ ซึ่งโมเดลนี้นะครับ ก็คิดค้นโดยสำนักงานปปชนะครับ ที่ได้ประยุกต์เอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาใช้กับหลักการต่อต้านการทุจริตนะครับ นำมาผสมผสานกันนะครับ แล้วก็สร้างฐานคิดจิตพอเพียงต่อต้านการทุจริตนะครับ ให้เกิดขึ้นเป็นพื้นฐานกับทุกคนนะครับ สำหรับคำอธิบายความหมายของคำว่า strong นะครับ สำหรับคำว่า strong นะครับ ตัว S นะครับ ตัวแรกนะครับ ย่อมาจากคำว่า sufficient ความพอเพียง หมายถึงการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์เป็นหลักความพอเพียงในการทำงานครับ สำหรับตัวอักษรที่สองครับ ตัว T ย่อมาจากคำว่า transparent ความโปร่งใส หมายถึงการปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส และก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ ตัวที่สามครับ ตัว R ย่อมาจากคำว่า realize ตื่นรู้ หมายถึงการมีความรู้ความเข้าใจนะครับ ถึงรากเหง้าปัญหาของการทุจริตครับ และตัวที่สี่ครับ ตัว O ย่อมาจากคำว่า onward มุ่งไปข้างหน้า หมายถึงมุ่งพัฒนาและปรับเปลี่ยนตนเองให้มีความเจริญก้าวหน้า บนฐานความโปร่งใสและพอเพียงครับ สำหรับตัวที่ห้าครับ ตัว N ย่อมาจากคำว่า knowledge ความรู้ หมายถึงการพัฒนาองค์ความรู้อย่างสม่ำเสมอ นำความรู้ไปใช้ วิเคราะห์และประเมินสถานการณ์การทุจริตได้ครับ และตัวอักษรสุดท้ายครับ ตัวที่หก ตัว G ย่อมาจากคำว่า generosity ครับ ความเอื้ออาทร หมายถึงการมีน้ำใจต่อกันบนพื้นฐานของจริยธรรม ไม่เอื้อต่อการรับหรือการให้ผลประโยชน์ต่อพวกพ้องนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือตัวอักษรย่อนะครับ ของโมเดลคำว่า strong นะครับ จิตพอเพียงต้านทุจริตนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากฝ่ายบริหารความเสี่ยงองค์กรนะครับ หรือว่า ฝบส หลังจากจบจากรายการ เอ็ม บี เอ Station Podcast วันนี้นะครับ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามเกี่ยวกับการกำกับดูแลกิจการที่ดีขององค์กรเราได้นะครับ ในกิจกรรมที่ชื่อว่า Have a Good Day กับ ฝบส ครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถามได้ทางเว็บไซต์ เอ็ม บี เอ Smart Office และแอปพลิเคชัน เอ็ม บี เอ Connect ครับ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา และจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก นะครับ ในช่วงบ่ายในหน้าของไทม์ไลน์ที่ ไลน์ โอ เอ แอท เอ็ม บี เอ Family ครับ วันนี้ขอให้ทุกๆท่านทำงานอย่างมีความสุขนะครับ รักษาสุขภาพ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ